พึ่งนะนะ พึ่งนะนะ มันร้อนพี่
มาแต่เช้าเลยพี่หนมตั้งแต่ตีห้ายังไม่ไปไหนเลยนี่ <laughs> เมาโจ๊กร้านเฮียใบคว่ำหมดแล้วนะ
พี่ พอแล้วพี่พอแล้วพี่ พี่ไว้ให้เด็กนักเรียนพี่ พอพอพี่พอไว้เด็กนักเรียน พี่ พี่พี่พอพอพี่มันร้อนมันร้อนมันร้อน มันร้อนมันร้อน มันร้อนมันร้อน พอพี่พอพอไปไปโอ้นี่นี่นี่เก๋ หูพึ่งนะนี่นะ หูหูพึ่งนะนะ มันร้อนพี่ พี่มันร้อนพี่ไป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  ไปพี่ดวนไป โอ้ ทำความสะอาดเนี่ย ทำความสะอาดทำความสะอาด เอาเลยพี่ด้วนกินอิ่มเลยกินแล้วก็ไป เหมารถยายทองใบหมดเลยพี่ด้วนเอา เอากินเลยกินเลย ไปพี่ไป ไป ไปพี่ไป ไปไปพี่ไป เลี้ยวซ้ายมั้งพี่เลี้ยวซ้ายดีกว่ามั้งอยู่ไปทำไมของ โอ้